แนวคิดเรื่องระยะทางที่เพิ่มขึ้นตามการยืดตัวออกของกาลอวกาศรอบๆขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำจะเป็นไปได้ไหม พิกัดรอบๆขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ Event Horizon ของหลุมดำไม่เพียงแต่กาลอวกาศหรือ Space Time เท่านั้นที่มีการยืดตัวออก วัตถุหรือยานอวกาศเองถ้าหากถูกดูดเข้าไปในอาณาบริเวณพิกัดรอบๆขอบฟ้าเหตุการณ์แล้ว ก็จะมีการยืดตัวออกอันเนื่องมาจากแรงดึงดูดมหาศาลของหลุมดำเช่นกัน แล้วตกลงจะมีการเพิ่มขึ้นของระยะทางบริเวณพิกัดรอบหลุมดำไหม ก็ในเมื่อทั้งพื้นที่ว่างของอวกาศหรือ Space ทั้งเวลาหรือ Time ทั้งวัตถุหรือยานอวกาศ ทุกสิ่งอย่างตรงบริเวณพิกัดรอบหลุมดำนั้น ต่างก็ถูกกระทำโดยแรงดึงดูดมหาศาลของหลุมดำ ดึงดูด ฉีกกระชาก จนมีการยืดยาวออกเป็นอย่างมาก ประมาณว่า ระยะทางในระนาบแกน x ของพื้นที่ว่างของอวกาศ หรือ Space มีความยาว 10 กิโลเมตร ส่วนยานอวกาศของเรานั้นมีความยาว 100 เมตร และเมื่อหลุมดำมีการเคลื่อนที่ล่องลอยเข้ามาใกล้กับบริเวณพิกัด ที่ยานอวกาศของเราลอยตัวอยู่ พื้นที่ว่างของอวกาศหรือ Space จะถูกดึงให้ยืดออกจนมีความยาวจาก 10 กิโลเมตร ยาวเป็น 100 กิโลเมตร จากมุมมองของผู้สังเกตการณ์ที่ 3 ส่วนยานอวกาศของเราก็จะมีความยาวเพิ่มขึ้นจาก 100 เมตร เป็น 1,000 เมตร จากมุมมองของผู้สังเกตการณ์ที่ 3 เช่นกัน จะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างตรงบริเวณพิกัดรอบหลุมดำนั้น ต่างก็มีความยาวที่เพิ่มขึ้นไปตามๆกัน แล้วสรุปแล้ว แนวคิดที่ว่า ระยะทางจะมีการเพิ่มขึ้นตามการยืดตัวออกของกาลอวกาศ รอบๆขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำนั้น มันจะเป็นอย่างที่ได้คาดไว้ไหม ต่อจากนี้เรามาหาคำตอบกัน การยืดตัวออกของกาลอวกาศ เป็นผลสืบเนื่องมาจากน้ำหนักมวลมหาศาลของซิงคูลาริตี้ที่กำลังกดทับกาลอวกาศเหมือนกับลูกโบลิ่งที่กำลังกดทับลงไปในผืนผ้าใบที่กางอยู่ แต่กาลอวกาศที่กำลังถูกทำให้ยืดตัวออกนั้น ผืนผ้าใบของเอกภพที่มองไม่เห็นนี้ จะมีขีดจำกัดของการถูกดึงให้ยืดออกอยู่ไหม แนวคิดจากตัวอย่าง สปริงของเครื่องชั่งน้ำหนักแบบแขวน ที่ถูกมวลของวัตถุดึงให้ยืดออกในขณะที่กำลังทำการชั่งวัดอยู่นั้น ลิมิตการยืดออกของสปริงนั้น ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมวลของวัตถุที่นำมาชั่ง แต่ระยะทางที่เพิ่มขึ้นจากการยืดออกของกาลอวกาศ ที่ถูกกดทับจากน้ำหนักมวลมหาศาลของหลุมดำนั้น มีขีดจำกัด มีลิมิตที่แปรผันตามน้ำหนักมวลที่กำลังกดทับลงมาหรือไม่ เช่น กาลอวกาศณจุดพิกัดใดๆ ที่ไม่มีวัตถุใดเลยล่องลอยอยู่ณบริเวณนั้น มีความยาวจากซ้ายไปขวา เป็นระยะทางยาว 10 กิโลเมตร ยานอวกาศของเราได้ทำการแล่นผ่านบริเวณนี้ใช้เวลา 10 วินาที จากมุมมองของผู้สังเกตการณ์ภายนอก แต่เมื่อเรานำเอาหลุมดำที่มีน้ำหนักมวล 100 เท่าของมวลดวงอาทิตย์เรามาวางไว้ใกล้ๆแล้วก็ มันจะส่งผลทำให้กาลอวกาศในบริเวณนี้ยืดยาวออกไป จากเดิมการเดินทางระยะทาง 10 กิโลเมตร ยานอวกาศใช้เวลา 10 วินาที เปลี่ยนไปเป็นระยะทาง 10 กิโลเมตร ยานอวกาศใช้เวลาในการเดินทางนานถึง 10 วัน อันเนื่องมาจากการยืดออกของกาลอวกาศ การเปรียบเทียบในครั้งนี้จะไม่นำผลกระทบจากสนามโน้มถ่วงความเข้มข้นสูงที่กระทำต่อยานอวกาศมาร่วมคำนวณด้วย เพราะจะโฟกัสไปที่การเพิ่มขึ้นของระยะทางเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะถ้ามองอีกมุมจะกลายเป็นว่าระยะทางยาว 10 กิโลเมตรเท่าเดิม แต่เวลาในการเดินทางที่เพิ่มขึ้นถึง 10 วันนั้น เป็นเพราะยานเคลื่อนที่ช้าลงต่างหาก ถ้าหากหลุมดำมีน้ำหนักมวล 1,000 ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา ระยะทาง 10 กิโลเมตร ยานอวกาศอาจใช้เวลาในการเดินทางนานถึง 1,000 ล้านปี หากมีระยะที่เพิ่มขึ้นตามน้ำหนักมวลของหลุมดำที่เพิ่มขึ้น นั่นแสดงให้เห็นว่าการยืดออกของกาลอวกาศนั้น มีขีดจำกัด มีลิมิตแปรผันตามน้ำหนักมวลของหลุมดำที่กดทับลงมา เพราะถ้าหากการยืดออกของกาลอวกาศ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลง มีแต่จะเพิ่มระยะทางขึ้นไปเรื่อยๆ ตามทิศทางของกระแสเวลาที่ไหลไปข้างหน้า แม้ว่าหลุมดำนั้นจะมีน้ำหนักมวลเพียง 100 เท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา แต่กลับถูกให้นิยามว่า กาลอวกาศรอบๆขอบฟ้าเหตุการณ์นั้น กำลังถูกดึงให้ยืดออกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแล้วล่ะก็ แต่ทำไม ขอบเขต พิสัย หรือ range ระยะทางที่อิทธิพลของสนามโน้มถ่วงของหลุมดำยังคงส่งผลต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ตัวอย่างเช่น เทหวัตถุที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศ จะเริ่มถูกหลุมดำที่มีน้ำหนักมวล 100 เท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา ดึงดูดเข้าหาในระยะห่างราวๆ 1 ปีแสง ซึ่งมันขัดกับแนวคิดที่ว่าจากกฎความโน้มถ่วงของเซอร์ไอแซคนิวตัน ที่ว่าแรงโน้มถ่วงมีความแรงแปรผันตรงกับมวล และแปรผกผันกับระยะทางยกกำลังสอง แต่ระยะทางที่เพิ่มขึ้นตามการยืดออกของกาลอวกาศที่มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรอบๆขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำนั่นกลับไม่ทำให้ความเข้มของสนามแรงโน้มถ่วงนั้นค่อยๆแผ่วเบาลงและค่อยๆลดลงตามระยะทางที่เพิ่มขึ้นเลย เราจะต้องหันกลับมามองความจริงที่ว่า ภายใต้ทรงกลมสีดำที่มืดมิด แม้ว่าข้างในนั้นมันจะไม่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ใดๆของเอกภพเลยก็ตาม แต่อาณาบริเวณรอบๆขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ของหลุมดำนั้น ก็ยังคงอยู่ในจักรวาลของเรา ยังอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของเอกภพเรา นั่นจึงสรุปได้ว่ากาลอวกาศรอบๆขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ที่ถูกหลุมดำที่มีน้ำหนักมวล100เท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา ดึงให้ยืดนั้น มันมีขีดจำกัด มันมีลิมิต เมื่อระยะเวลาผ่านไป กาลอวกาศจะหยุดการยืดตัวออก แต่ยังคงมีการหมุนวนไปรอบๆตามสปินของซิงคูลาริตี้ภายในหลุมดำ สังเกตได้จากสมมุติว่าหลุมดำที่มีน้ำหนักมวล100เท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา มีระยะแรงดึงดูดเริ่มที่1ปีแสง ส่วนหลุมดำที่มีน้ำหนักมวล1ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา มีระยะแรงดึงดูดเริ่มที่10ปีแสงเป็นต้น ส่วนแนวคิดที่ว่า ความโน้มถ่วงไม่ใช่แรง หากแต่เป็นความลาดชันของกาลอวกาศ Space time เรามาดูนิยามของแรงโน้มถ่วงกันก่อน ความโน้มถ่วงหรือ gravity เป็นปรากฏการณ์ในธรรมชาติที่ทำให้วัตถุสสารต่างๆทั้งหมดในจักรวาลที่อยู่ในระยะจะดึงดูดเข้าหากัน แรงโน้มถ่วงมีผลทำให้สสารต่างๆนั้นมีน้ำหนัก หรือเวท และวัตถุต่างๆเมื่อทำการปล่อยลงมาจากที่สูง วัตถุจะตกลงมาสู่ผิวโลกเสมอ ด้วยความเร่ง 9.83 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง จากอิทธิพลสนามโน้มถ่วงของโลกหรือ gravitational force เป็นแรงที่โลกกระทำต่อวัตถุต่างๆโดยมีทิศตกเข้าสู่ศูนย์กลางของแกนโลก โดยเซอร์ไอแซคนิวตันได้พรรณนาถึงกฎแรงโน้มถ่วงสากล และกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน หรือ Newton's Law of Motion ซึ่งเป็นกฎทางวิทยาศาสตร์อันเป็นเสาหลักของการศึกษาจักรวาลทางกายภาพตลอดช่วง3ทศวรรษที่ผ่านมา เซอร์ไอแซค นิวตัน ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆบนโลกและเทหวัตถุบนชั้นอวกาศ ก็ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้กฎธรรมชาติแบบเดียวกัน เซอร์ไอแซค นิวตันได้แสดงให้เห็นถึงความสอดคล้องกันระหว่าง กฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ของโจฮัน เคปเลอร์ หรือ Kepler Law of Planetary Motion กับทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของเขาเอง แรงโน้มถ่วงเป็นหนึ่งในสี่แรงพื้นฐานในธรรมชาติ หรือ Fundamental Interaction in Nature หรืออัตรกิริยาพื้นฐานนี้ประกอบไปด้วย แรงที่หนึ่งคือ แรงโน้มถ่วง gravitational force แรงที่สองคือแรงแม่เหล็กไฟฟ้า Introduction ส่วนแรงที่สามคือแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน weak force ส่วนแรงที่สี่คือแรงนิวเคลียร์อย่างเข้ม strong force ในสาขาฟิสิกส์สมัยใหม่ อัตรกิริยาระหว่างอนุภาคมักจะอธิบายได้ในรูปแบบของการแลกเปลี่ยน หรือการคายและการดูดกลืนแบบต่อเนื่องของอะไรบางอย่างที่เรียกว่าอนุภาคสนาม หรือ field particles และอนุภาคแลกเปลี่ยน exchange particle ในกรณีอัตรกิริยาไฟฟ้าอนุภาคสนามก็คือโฟตอน ในฟิสิกส์แผนใหม่นิยามถึงแรงแม่เหล็กไฟฟ้าก็มีอนุภาคโฟตอนเป็นสื่อนำ หรือ media และอนุภาคโฟตอนก็เป็นอนุภาคสนามของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นเดียวกันกับแรงนิวเคลียร์อย่างเข้ม ในจำนวนแรงพื้นฐานทั้งสี่ในธรรมชาตินี้ แรงโน้มถ่วงมีค่าที่เบาบางน้อยที่สุด ถึงแม้ว่าแรงโน้มถ่วงจะเป็นแรงที่เราไม่สามารถสัมผัสถึงหรือรับรู้ได้มากนัก เพราะแรงที่กระทำต่อเรามีความเบาบาง แต่ก็สามารถยึดตรึงร่างกายของเราไว้กับพื้นโลก ได้ด้วยแรงดึงที่แปรผันตามน้ำหนักมวลของร่างกายเรา และแปรผกผันกับระยะทางยกกำลังสอง ในปัจจุบันเรายังไม่มีวิธีการลดทอน ดูดซับ หรือปิดกั้นกระบวนการทำงานของแรงโน้มถ่วงได้ แรงโน้มถ่วงเป็นส่วนสำคัญในการยึดเหนี่ยวสิ่งต่างๆในเอกภพเข้าไว้ด้วยกัน นอกเหนือจากความโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นมาจากการกดทับกาลอวกาศโดยน้ำหนักมวลของวัตถุแล้ว ความโน้มถ่วงก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้จากกรณีที่เรามีการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน หรือ Newton Laws of Motion เช่น การเพิ่มหรือลดความเร็วของวัตถุ การเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่เป็นต้น ส่วนแนวคิดที่ว่าความโน้มถ่วงไม่ใช่แรง หากแต่เป็นความลาดชันของกาลอวกาศหรือ Space Time นั้น สังเกตจากกาลอวกาศที่มีความโค้งงอ อันเนื่องมาจากน้ำหนักมวลของสสารหรือวัตถุที่กำลังกดทับลงไป คล้ายๆกับลูกโบว์ลิ่งที่กำลังกดทับลงไปในผืนผ้าใบที่กางอยู่ ยิ่งวัตถุมีน้ำหนักมวลที่มากขึ้น ความสูงชันของกาลอวกาศหรือ Space Time ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากตามไปด้วย โดยปริมาณนี้จะแสดงออกมาในรูปแบบของความเข้มของสนามโน้มถ่วง ท่ามกลางห้วงอวกาศที่ไร้แรงโน้มถ่วง เมื่อวัตถุใดๆ เคลื่อนที่เข้าใกล้กันในระยะที่กาลอวกาศหรือ Space Time มีการบิดโค้งอันเนื่องมาจากน้ำหนักมวลของวัตถุที่ทำให้เกิดความโน้มถ่วง วัตถุที่มีน้ำหนักมวลน้อยกว่า จะถูกดึงดูดเข้าหาวัตถุที่มีน้ำหนักมวลมากกว่า ซึ่งที่จริงแล้ว วัตถุที่มีน้ำหนักมวลน้อยกว่านั้นกำลังตกเข้าหาวัตถุที่มีน้ำหนักมวลมากกว่า ตามความลาดชันของกาลอวกาศหรือ Space Time ซึ่งมันไม่ได้ถูกดึงเข้าหาด้วยแรงใดๆ แต่ตกเข้าไปเพราะน้ำหนักมวลของตัวมันเอง การที่จะหนีกลับขึ้นมา หรือเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามนั้น จะต้องอาศัยแรงดันที่มากกว่าน้ำหนักมวลที่มี หรืออาจใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าใดๆ เข้าช่วยเพื่อให้หลุดพ้นออกมาจากระยะของสนามโน้มถ่วงที่กาลอวกาศหรือ Space Time มีความโค้งงอนั่นเอง